สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราในรายการทีวี361 องศา วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ต้มยำไก่
เฮ้ย
ต้มยำกบ
เฮ้ย
ต้มยำกุ้ง
เฮ้ย
ถูกแล้ว
โถ
ค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนั้น มีสาเหตุมาจากอะไร
ไม่รู้อ่ะ คนนู้นก็ว่าไงคนนั้นก็ว่าอย่างเงี้ยเขาไม่รู้อ่ะ
เอาละค่ะ งั้นเราไปพบกับสาระที่มีอยู่จริงกันเลยค่ะ
ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2536 ผู้ใหญ่ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในบ้านเมืองเล็งเห็นว่า ในปีพุทธศักราช 2543 รัฐบาลอังกฤษจะต้องคืนเกาะฮ่องกงให้แก่รัฐบาลจีน ฮ่องกงซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางการเงินของโลก จะต้องกลับคืนสู่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ เป็นโอกาสทองที่ประเทศไทยจะได้สอดแทรกขึ้นมาเป็นศูนย์กลางทางการเงินกับเขามั่ง รัฐบาลไทยจึงตัดสินใจเปิดเสรีทางการเงิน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 
จากที่เคยควบคุมเงินเข้าออกภายในประเทศอย่างเข้มงวด ก็บอกไปเลยค่ะว่าเราเปิดเสรีแล้ว ใครจะโอนเงินเข้าโอนเงินออกก็ได้ตามสบายเลยจ้า
ณ ขณะนั้นอัตราดอกเบี้ยของไทยอยู่ในระดับที่สูงมาก คือ 14-17% ต่อปี แต่ในต่างประเทศ อัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 5% ต่อปี แหม ใครๆก็ต้องเลือกดอกเบี้ยที่ถูกใช่ไหมจ๊ะ ดังนั้นนักธุรกิจหัวใสก็ไม่ง้อหรอกจ้ะ ธนาคารไทยน่ะ ไปกู้เงินธนาคารเมืองนอกดีกว่า คุ้มกว่ากันตั้งเยอะ ดังนั้นจึงเกิดการกู้เงินจากต่างประเทศขนาดใหญ่ กู้มาทำไมน่ะเหรอ ก็กู้มาปล่อยกู้ต่ออีกทีไงล่ะจ๊ะ แหม ก็กู้มาดอกเบี้ยแค่5%แต่เอาไปปล่อย8%ถึง10%กำไรสุดๆ จะไปหาจากที่ไหน หรือไม่บางคนก็กู้มาเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ หรือเล่นหุ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นภายใต้นโยบายกำหนดค่าเงินบาทตายตัวของรัฐบาล หมายความว่ารัฐบาลกำหนด 1 ดอลลาร์เท่ากับ 25 บาท ย้ำ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 25 บาท ต่อมาก็จะขอกล่าวถึงเงินกู้ระยะสั้นกันก่อนนะคะ เงินกู้ระยะสั้นก็คือเงินกู้ที่มีอายุ 5 ปี เมื่อครบกำหนดก็ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอก ดังนั้น จอร์จ โซรอสได้เล็งเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยกู้เงินดอลลาร์เข้าระบบมาก และต่อไปก็จะครบ 5 ปีแล้ว ดังนั้น พวกมันจะหาเงินมาจากไหนล่ะ เพราะว่ากู้เงินดอลลาร์ก็ต้องจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ ด้วยความชาญฉลาดของจอร์จโซลอสนะคะก็คิดว่าประเทศไทยต้องหาเงินมาใช้หนี้กันให้ควักแน่ๆและพวกมันจะเอาเงินมาจากไหนกันล่ะจอร์จโซลอสก็เลยรวมหัวค่ะที่จะกำหนดราคาการขายเงินดอลลาร์ให้กับประเทศไทยนะคะโดยกำหนด1ดอลลาร์เท่ากับ50บาท อะไรนะเจ้า1ดอลลาร์เท่ากับ50บาทโถคนที่เคยกู้มาตอน1ดอลลาร์เท่ากับ25บาทเป็นยังไงล่ะจ๊ะตายห่าแล้วคราวเนี้ยโถจะหาเงินจากไหนล่ะถ้าตอนนี้ก็ปาเข้าไป1ดอลลาร์50บาทแล้ว ตัดไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย พี่ท่านก็ออกมายืนยันว่ายังไงยังไง1ดอลลาร์ก็เท่ากับ25บาทขาดตัวใครไม่ให้แลกแต่เราให้แลกโอเคปะ
Okay.
อ่ะแล้วพี่ธนาคารแห่งประเทศไทยเอาเงินมาจากไหนนั่นหรอ โถก็เอาเงินทุนสำรองมาทุ่มเพื่อพยุงค่าเงินบาทเพื่อให้ชาวโลกเห็นว่านี่ไง1ดอลลาร์เท่ากับ25บาทเห็นเห็นโด ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้บอกกับท่านนายกในสมัยนั้นก็คือ พลเอกชวลิตยงใจยุทธว่าสู้ได้ครับท่านสู้ได้เอาไหวครับท่านเอาอยู่ และนี่ก็คือที่มาของการประกาศค่าเงินบาทลอยตัว ก็ ประกาศกันไปแบบ แก้เขินนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วโถลอยกันไปถึงดาวลูกไก่กันแหละ ทีนี้ทำยังไงดีล่ะคะโถนี่ก็เฟะนะสิคะเนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่าภาวะฟองสบู่แตกพุทธศักราช 2540 เงินที่นำมาเล่นหุ้นหรือเก็งกำไรบ้านจัดสรรที่ดินคอนโดจนราคาอสังหาริมทรัพย์พวกเนี้ยมันแพงจนเกินไปโถไม่มีใครซื้อแล้วค่ะโฉนดที่มีกันเป็นปึกๆปึงๆเนี่ยกระดาษซับหน้ามันยังมีค่ามากกว่าเลยค่ะ ส่วนอาคารต่างๆนี่ ไม่ต้องพูดถึงค่ะเน่าหนอนชอนชัยรกร้างบ้างก็สร้างไม่เสร็จบ้างก็ ล้มไป เต็มไปหมดเป็นอนุสรณ์สถานที่เรียกว่า เจ๊งเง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 ง แม่ เรียกว่ายุคนั้นเนี่ยถ้าครอบครัวใครไม่เจ๊งเนี่ยเชยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ และเราก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากรายการของเรานะคะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลอ้างอิงนะคะจากรายการเจาะข่าวตื้นค่ะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ค่ะ สุธิราชีวาเสถียรชัยพร ลำดับและตัดต่อภาพ
กมลรัตน์ ศรีประเสริฐเขียนบทรายงาน